วันนี้จะพาไปกินสุกี้แห้งกัน ชื่อว่าร้านสุกี้กรุงเก่า สายสี่อยู่เยื้องๆอาชีวะ
อีกสองร้อยเมตร กลับรถ
สุกี้กรุงเก่า
จะรับประทานเป็นแบบทะเลหรือว่าเป็นแบบหมูไก่มีทะเลลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยมีแบบผสมมีหมูมีบวกปลาหมึกมีแต่แห้งอย่างเดียวครับที่นี่ส่วนใหญ่จะกินเป็นทะเลครับไข่ข้นมีครับ
อ่า ไม่ใช่
ร้านนี้นะครับ มีแต่สุกี้แห้งอย่างอื่นไม่มีครับ อาหารรวม สิบแปด อย่าง
เป็นหมึกหมึกกรุบอันนี้จะเป็นหมึกของประเทศจีนที่เป็นเผ็ดแบบหม่าล่า
แห้งหมูแห้งไก่แห้งทะเลเมนูแนะนำแห้งทะเลแห้งหมูบวกปลาหมึกแห้งหมูบวกกุ้งแห้งปลาหมึกกรอบแห้งกุ้งแห้งหมี่กรอบแห้งไข่ข้นหมู
หมดแล้วดีแล้ว แต่ทำไมมีแต่แห้ง
ทะเลอันนี้คือหมึกกรอบ โอ้
นี่หมึกกรุบ
หมึกกรุบ อร่อย
ของสด อร่อย ของสดทุกอย่าง
ตั้งอยู่ถนนป่าโทนหรือว่าอยุธยาสายสี่ เส้นเดียวกับอาชีวศึกษา เข้ามาอยู่ประมาณกลางๆซอย
เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารค่ะ
อ๋ออยู่เป็นอาคารวันเดียว
ตั้งแต่เที่ยงค่ะ
แล้วปิดอ่ะ
ห้าทุ่ม